และใน อี พี นี้พวกเราสองคนจะขอพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศเข้าป่าหาน้องเม่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนๆ
มาแล้วยังไม่ทันวางกล้องเลย
นี่เม่นตัวจริงๆนะเพื่อนๆนะดูดิหูย ตัวใหญ่มากอ่ะ
สัมผัสธรรมชาติและสายหมอกไปตั้งแคมป์กลางหุบเขากันที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรกับลานกางเต็นท์ยอดฮิตติดอันดับที่สายแคมป์ทุกคนจะต้องอยากมา
โว้ สวย
ว้า
เห็นวิวรอบเลยดูดิ ว้าย
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
แต่แต่แต่ถ้าจะมาที่นี่ต้องเตรียมตัวมาให้ดีนะคะไม่งั้นจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ทุกคนดูขาดิ
ดูเนี่ยเนี่ยมีคุณทั้งหมดเลยนะเนี่ย
เนี่ย เนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบว่าจุดๆอย่างนี้นะคะ
หืม
ไปค่ะเตรียมปิดมือถือตัดขาดจากโลกโซเชียลแล้วออกเดินทางกันดีกว่าค่ะกับทริปแคมปิ้งที่มาฤดูกาลไหนก็อากาศเย็นตลอดทั้งปีที่ช่องเย็นจังหวัดกำแพงเพชรแต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะก็ขอฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกางเต็นท์กันเลย